กันครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีมานะ
อ๋อ
กัน
คะ ได้นำลองกองนะคะแล้วก็
ให้ให้ ให้ยุงกิน
พ่อไปไหนล่ะโอ้
กระท้อนลูกใหญ่นะคะมา
อันนะครับ
ฝากเนาะนะคะ
พ่อไปไหนวันนี้
ไปไปกับลุงครับ
โอ้
นี่นะคะ
ไปทอดผ้าป่ากับลุงครับ
สวยมากเลยนะคะ กระท้อนสวยๆลองกองสวยๆนะคะอืมเอาเป็นพวงเจ๊สวยนะคะ
จ้า
ลูกใหญ่เนาะนี่นะคะ สวยมากเลย มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาฝากนะคะ
ผู้ใหญ่ใจะดีมาฝาก
ค่ะ
เอาวางไว้กินค่ะเอาขันมาใส่อีกก่อนนี่
คุยไว้มันจะนั่นเนาะนะคะนี่นะคะ
เอาวางเดี๋ยวใส่ถาดไว้ แต่ถาด
ผู้ใหญ่ใจดีได้นำลองกองมาให้นะคะ มาจากนครนายกนะคะ มาไกลมากเลยนะคะ
ใครศูนย์เจ็ด
โอ้กลัวไม่ไม่
เดินทางมาเจ็ดร้อยกว่า
ใครศูนย์
ไม่กลัวโกหกว่าว่าไม่แก่
กิโลนะคะ
เป็นพี่พ่อแม่ศูนย์เจ็ดเท่าพี่วัด
ว่า ไม่แก่
มีลองกองแล้วก็มีกระท้อนนะคะเก็บไปแล้วนะคะ
อายุเท่าไหร่นะพี่วัด
เก็บไว้ข้างในแล้วเนาะนะคะ
ศูนย์สี่โอ้โหศูนย์สี่ดูไม่แก่เลยเนาะ
ธันวาศูนย์สี่
เข้าแล้วเข้า
ศูนย์สี่
ผมเกิดธันวาศูนย์เจ็ด
ขอปลายปีเนาะ
พี่วัดเกิดธันวาหรือนี่พฤษภาศูนย์เจ็ด
เอาเป็นพี่แก่แล้วอันนั้นแหละ
โอ้
อะไร
ปีมะโรง
แก่
นะลืม
เหมือนกันหมด
แล้วแก่ไว้ก่อนเลย
ลืมชื่อ
เลย
ผมแก่ไว้ก่อนเราจะไม่
อีกแล้ว
ถ้า
แก่
ถ้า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 อันที่แก่จะโยนมาให้ยายจันหอม
โยนไปเลย โยนไปเลย
นี่นี่ก็อยู่กกอกเหมือนกันเหรอ
ตัวเองไม่ยอมแก่
ถ้าอยู่นานแล้วค่ะ แต่เพิ่งมา
อ๋อ
เธอพ่อดีนะที่ว่าลืมกล้วย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
อะ
งัดก็กล้วยชนกล้วยโหยังไม่จืดเลย
ป้าบัวกกอกค่ะ
กินได้ค่ะกล้วยก็กินได้ ลืมลืมเอามายกขึ้นไปหมด
ครับสวัสดีครับ
เดินทางมาถึงเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ลืม ตัดลงมาเครือ
มาถึงตอน
มาจากวัง
หนึ่ง
นี้เลย
มาถึง
ออกจาก
ครับ
ตอน
โน่นตีสี่ยังไม่ได้เข้าบ้านญาติเลย
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
มาจากโน่นนะคะก็
เอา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 
หกโมงเช้ามาถึงนี่แปดโมงเดินทางมาจากวังน้ำเขียว
อ๋อ
ค่ะ ก็อยู่
วังน้ำ
อ๋อ
บ้านบ้านอยู่วังน้ำเขียวค่ะ
เขียว
ไปไปมามา
วานอนนิวาส
ว่านอนนี่ว่า
ครับ
แต่ก่อนก็อยู่กับลุงเลยค่ะ อยู่ศาลอยู่อะไรก็ไปไปมามามีลูกเล็กๆอยู่ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ที่จริง
เอา
นั่งก่อน
มาแล้วครับ
ฮะ
มาแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ของฝากวันนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามสบายเลยเดี๋ยวผม
ค่ะโชคดีนะคะ
เมื่อไรก็เก็บ
จะไปไหว้ปู่
ไปไหว้ปู่ก่อน
มาลง
ยังยังยัง
นะคะเนาะ
ใจดีเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่ได้เอามายังไม่ได้เอามา
เตรียมเตรียมทูบมาแล้ว
ใช่
อ่าใช่ไหมเต็มทูบเทียบทูบที่นั่นก็มีอะค่ะ
เมื่อไรเก็บมาลงเมื่อไร
เตรียมทูบมาแล้ว
วันนั้น FC อันให้ซื้อธูปพี่นะคะ
เดี๋ยวให้ให้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อนเดี๋ยวมาอีก
ให้ซื้อธูป ค่ะได้
เอ
หลายปีมามัน่จะ
ได้
อผมเช็คดูก่อนว่ามันมีพื้นมี
บรรยากาศจะไม่เหมือนนี้นะ
เอาไปไหนก็จะถ่ายแต่ไอ้บรรยากาศแรกๆใช่ไหมเรา
มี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 ใช่ไหมพื้นที่นี้
มี FC ใจดีนะคะ
เออใช่ใช่
ได้นำผลไม้มาให้นะคะ
เอาพวกเรานี่แหละถ่ายเอาพวกเราในกล้อง
ค่ะได้ได้นะคะเนาะ
บ้านห้วยน้ำเที่ยง
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
ได้ได้จ้านะคะเนาะ
ค่ะ
เที่ยง
อาเจ๊มายืนตรงนี้
เราต่างคนก็ต่าง
อะไรนะคะ
ถ่ายกันเนาะโอ้มาลูกมา
เอาถ่ายถ่าย
ค่ะมาค่ะ
โอ้มาลูกมา
นิ่งหรอก
ค่ะ
มามาเชิญทุก
มาป้าถิน
อ่าเชิญค่ะ
คนเลยครับเชิญทุกคนเลยเชิญทุกคนเลยมาโอ้มานะครับ
ลูกสาวไม่มาลูกสาวโห
น้อง
ได้รับผลไม้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เขารู้หมดใครเป็นใคร
ใช่ไหม
พี่หอมไหม
ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สาม อ้าวใครจะถ่ายให้ผมล่ะทีนี้ผมถ่ายให้
อันนะ โอ้ลูกน้องโอ้ไปถ่าย
โอ้จากถ่ายมั่งว่างั้นเถอะ
มามามา
นี่นะคะเนาะค่ะ
มามามาเอานักออกหน่อยจะได้เห็นหน้า
เอาช่องมาถ่ายค่ะ
เอาละเชิญค่ะ
มานะครับหนึ่งสองหนึ่งสองกดโป้งเลยกดโป้งเลยหนึ่งสองโอเคครับ
อยู่ตัวหมู่บ้านนั่นแหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ถ่ายอยู่ไหม ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายค่ะ นี่ถ่ายคลิปอยู่นะคะเนาะ
โอ้
ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สด
นะคะไม่มีปัญหาเนาะถ่ายได้เนาะ
โอ้เทใหญ่เลยโอ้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 แตกถุงแตก
FC ลุงป้า นะคะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไว้ค่ะ
แต่
ถุงแตก
แต่พูดได้อยู่เนาะพูดอะไรก่อนเนาะ
นี่นะคะ ค่ะ บอบอก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ค่ะ
stop ก่อนก็ได้
ก่อนนะคะ
ค่ะ stop ก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้นำเอ่อลองกองแล้วก็
ค่ะอัดคลิปนั่นแหละลูก อ่ะปิดแล้วลูกลงละลงทุกอันละลงทุกอันละถ่ายคลิปค่ะ
กระท้อนนะคะมาฝากพวกเราเนาะนะคะวันนี้เนาะนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วพอ
ครับ
อ่า